ไปเริ่มต้นข่าวสารแรกนะครับ ในพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ในหลวงและพระราชินีครับ ทรงเปิดป้ายชื่ออุโบสถกลางน้ำทศมราชบพิตรปุณฑริกาคารสีมา และถวายพระพุทธวนาถบพิตรที่วัดป่านาโศกห้างครับ วันนี้เวลาเมื่อวันที่เวลา 17 นาฬิกา 15 นาทีครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานกองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีกองทหารเกียรติยศ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายอำนาจ เย็นยิ่ง อธิบดีผู้พิพากษาภาค 3 พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 พลตำรวจโทวัฒนา ยี่จันทร์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ และประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปยังเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสี อำเภอหนองสามสี อำเภอเสนาคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เวลา 18 นาฬิกา 15 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จถึงสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสี โดยมีนายณรงค์ เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 3 รองอธิบดีผู้บัญชาการภาค 3 แม่ทัพน้อยที่ 2 รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดเกาะแก้ว ตำบลหนองสามสี อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ
จากนั้นค่ะ เวลา 18 นาฬิกา 32 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงวัดเกาะแก้ว ตำบลหนองสามสี จังหวัดอำนาจเจริญ ในการนี้ค่ะ ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธนวราชบพิตร ทรงกราบทรงศีล ประธานทรงถวายศีลจบ เสด็จจากพลับพลาพิธีไปยังแท่นหน้าอุโบสถกลางน้ำ ทรงกดปุ่มไฟฟ้านะคะ เปิดแพรคลุมป้ายชื่ออุโบสถทศมราชบพิตร ปุณฑริกาคารสีมา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามให้อันแปลว่า อุโบสถอันเป็นเขตสังฆกรรม รูปทรงดุจดอกบัวบุณฑริก ประจำปี ขออภัยค่ะ ประจำรัชกาลที่ 10 โดยได้อัญเชิญพระปรมาภิไธย วปร. ขึ้นประดิษฐานเหนือนามพระราชทานที่หน้ามุข
จากนั้นเสด็จเข้าอุโบสถกลางน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระประธานประจำอุโบสถ ทรงกราบ ทรงลงพระปรมาภิไธย และทรงลงพระนามาภิไธยในแผ่นศิลา จากนั้นพระอธิการโจมขันติโกเจ้าอาวาสวัดเกาะแก้ว ถวายของที่ระลึก และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จ ออกจากอุโบสถกลางน้ำไปยังบริเวณโพธิมณฑล
โอกาสนี้ค่ะ ทอดพระเนตรนิทรรศการหลักปฏิบัติธรรมนาวาวัง 7 ขั้นตอน การนำยา 7 เม็ดซึ่งเป็นจุดเด็ดหลักนะคะของธรรมนาวาวังไปปฏิบัติ ประกอบด้วยยาเม็ดที่ 1 และ 2 เป็นการท่องพระรัตนตรัยและการทักอารมณ์ ยาเม็ดที่ 3 และ 4 ท่องธาตุกรรมฐาน และพิจารณากายโดยให้จิตเห็นความจริงของกายสู่ความเป็นธาตุส่วนยาเม็ดที่ 5 6 และ 7 คือการท่องขันธ์ห้าพิจารณาอารมณ์ลงสู่ความเป็นขันธ์ห้าจนจิตเข้าใกล้ความจริงของจิตเอง และเข้าสู่หลักอริยสัจสี่อันเป็นที่สุดแห่งการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง จากนั้นนะคะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรและมีการเสด็จเข้าพลับพลาพิธี ทรงประเคนจตุปัจจัยถวาย ไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์นะคะถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกเสร็จแล้วพระราชทานพระบรม ราชวโรกาสให้นางทองศรีเพียรกล้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสี กราบบังคมทูลเบิกผู้มีจิตศรัทธา บริจาคเงินเพื่อจัดสร้างอุโบสถกลางน้ำค่ะ จากนั้นนะคะก็เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึกตามลำดับค่ะ
เสร็จแล้วจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดป่านาโศกหังตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงวัดป่านาโศกหัง เสด็จเข้าศาลาการประเรียน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ ทรงพระสุราย ทรงเจิม พระพุทธวราชบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ถวายพระพุทธวนราชบพิตรแด่พระราชยานวชชิโนภาส ทวีวัฒน์จารุวัณโณ เจ้าหน้าที่อัญเชิญพระพุทธนวราชบพิตรขึ้นประดิษฐานบนบุษบกเรียบร้อยแล้ว ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก พระราชยานวัชรชิโนภาสทวีวัฒน์จารุวัณโณ เจ้าอาวาสวัดป่านาโศกหัง พร้อมด้วยคณะสงฆ์และประชาชน ประกาศพระปริตรถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงลาพระสงฆ์ จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระราชยานวัชรชิโนภาสทวีวัฒน์จารุวัณโณ เจ้าอาวาสวัดป่านาโศกหัง เฝ้าถวายหนังสือที่ระลึก สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสี อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร